สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของโปรแกรมใบงานที่ หก นะครับ โปรแกรมที่ หนึ่ง จะเป็นการประกาศการให้ค่าเริ่มต้น และการแสดงค่าใน array นะครับคำถามที่ หนึ่ง คือ ในกรณีที่ค่ากำหนดเริ่มต้น ให้กับแต่ละ element ไม่ครบจะเกิดผลอย่างไรคำตอบคือ price สี่ถึงหก จะแสดงค่าเท่ากับ ศูนย์ เนื่องจาก element มีไม่ครบนะครับ เมื่อเปรียบเทียบผลการทำงานและวิธีการเขียนโปรแกรมของวิธีที่ หนึ่ง กับวิธีที่ สอง นะครับ โปรแกรมที่ สอง จะมีการกำหนดค่าเริ่มต้น แต่มีการใส่ค่า element ในคำสั่งของ scanf แทนนะครับ จากคำถามที่ สอง นะครับ โปรแกรมที่ สอง มีข้อดีกว่าโปรแกรมที่ หนึ่ง อย่างไรคำตอบนะครับ ผู้ใช้จะกำหนดค่าได้ไม่จำกัดตายตัว และสามารถเปลี่ยนค่าข้อมูลได้เรื่อยๆ โดยการใส่ค่า element ในคำสั่งของ scanf แทน การกำหนดค่าเริ่มต้นจากโปรแกรมที่ หนึ่ง นะครับ โปรแกรมที่ สาม จะเป็นการเข้าถึงข้อมูลของ array ร่วมกับการใช้ loop for นะครับ จากคำถามที่ สาม การเข้าถึงข้อมูลของ array สามารถทำได้อย่างไรคำตอบนะครับคือการเข้าถึงโดยการใส่ข้อมูลไปยัง temp count และใส่ข้อมูลจนเต็มตามจำนวนของ element ที่ตั้งไว้ แล้วจากนั้นจะถูกนำไปคำนวณและแสดงผลลัพธ์ออกมาครับคำถามต่อมานะครับ loop for มีประโยชน์ต่อการเข้าถึงข้อมูลประเภท array อย่างไร loop for มีประโยชน์คือการช่วยให้เข้าถึงข้อมูลทุกตำแหน่งใน array ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเขียนโค้ดซ้ำหลาย ๆ บรรทัดนะครับ และยังเขียนโค้ดได้กระชับอ่านง่ายและแก้ไขง่ายกว่าครับ ตัวโปรแกรมที่ สี่ จะเป็นการส่งผ่าน array ให้ฟังก์ชันนะครับ โดยโปรแกรมที่ สี่ จะแสดงให้เห็นว่าสามารถส่ง array เข้าไปในฟังก์ชัน เพื่อให้ฟังก์ชันนั้นสามารถวนลูปหรือแสดงประมวลผลสมาชิกแต่ละตัวได้ครับคำถามหลังผลการทดลองข้อที่ หนึ่ง นะครับ เป็นการรับค่าคะแนนของนักศึกษาจำนวน สิบ คนเพื่อหาผลรวม โดยให้โดยให้สร้างผลรวมนั้นชื่อ sum นะครับ โดยหลักการเขียนก็จะมีการประกาศ array score สำหรับเก็บคะแนน สิบ คนนะครับ และประกาศต้นแบบฟังก์ชันสำหรับ sum ที่รับค่า array false และคืนค่า false นะครับ ในตัว main ให้ผู้ใช้ป้อนคะแนน สิบ ค่า จากนั้นจะเรียกใช้ฟังก์ชัน sum เพื่อส่ง array ไปคำนวณผลรวมนะครับ ในฟังก์ชัน sum จะใช้ loop for วน สิบ ครั้ง เพื่อเข้าถึงสมาชิกแต่ละตัวของ array และบวกค่าสะสมในตัวแปร total ก่อนส่งค่ากลับนะครับ โดยโปรแกรมที่ สอง หาค่าต่ำสุดและสูงสุดจากข้อมูล สิบ จำนวนนะครับ โดยจะประกาศ array เพื่อเก็บข้อมูล สิบ จำนวน และตัวแปรสำหรับเก็บข้อมูล ค่าที่น้อยที่สุดและค่าที่มากที่สุดนะครับ จะใช้ for วนลูป สิบ ครั้ง เพื่อรับค่าจากผู้ใช้เข้าสู่สมาชิก array แต่ละตัว และจะตั้งค่าเริ่มต้นของตัวข้อมูลที่น้อยที่สุด และตัวข้อมูลที่มากที่สุด ให้เท่ากับสมาชิกตัวแรกของ array และจะใช้ loop for อีกครั้งเพื่อวนซ้ำตั้งแต่ดัชนีที่ หนึ่ง ถึง เก้า เพื่อเปรียบเทียบค่า จากนั้นจะแสดงผลค่าที่ต่ำสุดและค่าที่สูงสุดนะครับ โปรแกรมที่ สาม จะเป็นการตรวจสอบ string คือตัวอักษรนะครับ จะใช้การประกาศตัว array char นะครับ เพื่อเก็บ string ที่รับจากผู้ใช้ และจะใช้วนลูป for วนซ้ำตั้งแต่ดัชนี i เท่ากับ ศูนย์ และจะให้ลูปทำงานต่อไปตราบใดที่ char ไม่เท่ากับตัวเลขนะครับ โดยภายในโดยภายใน char จะมีการตรวจสอบว่าเท่ากับ a หรือไม่ ถ้าเจอให้แสดงตำแหน่ง และอาจเพิ่มตัวนับหรือออกจากลูป หลังจากลูปจบให้ตรวจสอบว่ามีการพบตัวอักษร a หรือไม่ เพื่อแสดงผลลัพธ์สุดท้าย